ความลับไม่มีในโลก พระพุทธเจ้าก็พูด เห็นไหม อ่ามีสามประการที่ปิดไม่ได้ หนึ่ง พระอาทิตย์ สองพระจันทร์สามความจริง ฮะ มันไม่ปิดไม่ได้หรอกความลับมันนะ คนไม่โอ้ยคนไม่เห็นว่างั้นเห็นไหมทั้งที่ทั้งที่ตัวเองก็ทำลายความเป็นคนของตัวเองแล้วนั่นน่ะ เห็นไหมมันไม่เป็นคนแล้วนะไอ้คนที่ทำน่ะมันบอกคนไม่เห็น ทั้งที่ ตัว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 ที่ทำก็เห็น ก็รู้ไม่ใช่อะแล้วก็จะกลัว อ่ากลัวกลัวเขารู้ไง อ่า อ่าเพราะฉะนั้นคนมีศีลเนี่ยย่อมอาจหาญ คนไม่มีศีลเนี่ยย่อมหวาดกลัวแม้แต่นอนก็สะดุ้ง แต่คนก็ชอบ โดนกิเลสมันหลอก เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้หลวงตาพูดถึงเรื่องพระกรรมฐาน พระกรรมฐานจะเคร่งครัดในวินัย นะ เพราะไปอยู่ป่าอยู่เขาคนเดียวเนี่ย ถ้าตัวพื้นฐานจิตที่ไม่มีศีลเนี่ยจะกลัวเห็นไหม ไม่ว่ากลัวสัตว์ร้ายกลัวผีสางเทวดาอะไรเพราะไปอยู่ถ้ำ อ่าต้องมั่นคงมาก นะ นะเพราะฉะนั้นพระกรรมฐานถึงพูดอะไรก็เชื่อ นะ วันนี้ก็ได้เจอ อา อาจารย์เก่าแก่ นะ ที่ เป็นที่เราเคารพนับถือ ท่านอยู่ จังหวัดนครศรีธรรมราช นะ สมัยก่อนเคยอยู่ป่าด้วยกัน นะสมัยพศสองพันร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ย สี่สิบสี่ประมาณนี้ สมัยหลวงตาเป็นโยม ที่หลวงตาสร้างวัดอยู่ระยองท่านก็ไปหาท่านเป็นพระเราเป็นโยม คือมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ นะ นะ เห็นไหม อ่าอ่าเพราะว่าถ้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 าไปขุดประวัติกันเนี่ย นะ อ่า ก็จะเห็นว่าหลวงตาสร้างวัดตั้งแต่เป็นโยมแล้ว เห็นไหม ในพื้นฐานของเรามีครูบาอาจารย์เป็นหลัก มีศีลมีธรรม เห็นไหม หลวงตาเคยสร้างวัดอยู่ที่จังหวัดระยอง อำเภอปลวกแดง เห็นไหม อ่าโดย ควักกระเป๋าตัวเองเลย เห็นไหม อ่า อ่า ฮะ และก็ไม่ใช่ อ่า อ่าเพิ่งจะมาสร้างตอนเป็นพระนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยก็ไม่ ไม่รู้จักเห็นไหม อ่า ฮะ อ่า อ่าเราเขาไลฟ์สดอยู่ก็ยังโทรมาอยู่แสดงว่าไม่รู้จักกันเลย นะเห็นไหมไม่ฟังอะไรเลยอย่างเงี้ย นะ นี่คืออ่าบางทีกาลเทศะยังไม่รู้จัก นะ อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้น หลวงตาเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่สิบสอง ตั้งแต่รู้จักหลวงปู่ใหญ่มาตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมา ฮะ เห็นไหม เราก็ไม่เคยเข้าไปสู่อบายมุขอีกเลย เราเปิดร้านอาหารอยู่ที่ระยอง ฮะ เห็นไหมเราก็ไม่กล้าขายสุราขายเบียร์ เห็นไหมเพราะเรามีครูบาอาจารย์ ฮะเพราะว่าอาชีพ ขายสตาร์วูดขายยาพิษสายอะไรพวกนี้ ขายชีวิตสัตว์เนี่ยเราไม่กล้าทำเห็นไหม แล้วเราก็ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย เราก็ ไม่ขาย เห็นไหม เพราะอะไรล่ะ ฮะ ตอนแรกก็ เขาบอกเอ้าขายอะไรก็ไปซื้อมาให้เขาอยู่นะ แต่ร้านเราไม่มีเขาก็ซื้อมา มากินเราบอกว่าทำไมไม่ขายเราบอกว่า เราอายครูบาอาจารย์เวลาคนมาเห็นว่าเออฮะ เรายอมเจ๊งอ่ะ เห็นไหม มันอยู่ยากสำหรับเรา นักปฏิบัติธรรมถ้าไปอยู่กับโลกเขานี่อยู่ยากเพราะหลวงตาคิดว่าโลกเนี่ยมันแข่งขันเหมือนสงครามไงทำธุรกิจเนี่ย เราก็อึดอัดนะ คือมันคุยกันละคนละภาษาแล้วตั้งแต่เป็นโยมแล้วกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม จนวันหนึ่งเราตัดสินใจ คงอยู่ไม่ไหวแล้วอยู่โลกเนี่ย เลยตัดสินใจเข้าบวช ตอนเราเป็นโยมเราก็ไม่ห่างจากครูบาอาจารย์นะ เห็นไหมเราเป็นพระขาว ไปปฏิบัติธรรมไปกับพระเนี่ยไปครูบาอาจารย์ไป ธุดงค์บางทีเขาเรียกว่าธุดงค์เนี่ยไปอยู่ถ้ำนั้นภูนี้นะ ไปแถวเนี่ยชัยภูมิเนี่ยเขาเทพสถิตนะ แถวเพชรบูรณ์เนี่ยบึงสามพันถ้ำสัจธรรมเทพนิมิตนี่โอ้ยไปอยู่บนเขา นะหลายเดือน เป็นพระขาวไปกับครูบาอาจารย์ไปกับธุดงค์ เห็นไหม อ่า เราเนี่ยไม่ได้ห่างจากศีลจากธรรมเลย ตอนเป็นโยมก็ นะ นะ เพราะฉะนั้น เราปฏิบัติพอได้ลิ้มรสแห่งความสงบ มันก็ไม่จืดจางจากจิตใจเรา นะ อ่าอ่ามีทำไมเราต้องมาบวชเพราะว่าเราว่าอยู่ชีวิตฆราวาสเรากับ กับภาวนามันเหมือนเหยียบเหยียบเรือสองแคม มันไปไม่สุดไงไปทางโลกก็ไม่สุด อ่ามาทางธรรมก็ไม่สุด เราต้องเลือกแล้วล่ะ อ่าอ่าระหว่างการครองเรือนกับ อ่าการออกมาบวช จนถึงวันหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเราก็ พอแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจลาภรรยามาบวช ซึ่งภรรยาก็อนุญาต เห็นไหม อ่า พอภรรยาอนุญาตเราก็รีบมาเข้านาค มาเข้านาคอยู่เกือบเดือนกว่าๆนะ เราเนี่ย พอออกพรรษามาเราก็รีบบวชพอบวชเสร็จเราก็ภาวนาอย่างเดียวเลย ฮะ ขึ้นไปอยู่บนเขาทำความเพียรเนี่ยอยู่กับอาจารย์องค์ที่โทรมาเมื่อกี้ ฮะ อ่า อ่าเรากะอยู่บนเขานั้นคนเดียวสามปีเราพูดกับอาจารย์ไว้ ขออนุญาตว่าอ่าเราเนี่ย ถ้าเราไม่ลงมา บิณฑบาตแสดงว่าเราไม่ฉันไม่ต้องเอาอะไรไปให้ เราก็ อดข้าวเนี่ย ฉันมื้อนึงเว้นมื้อนึงแล้วมาฉันอีกมื้อนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ห่างออกไป จาก วันเว้นวันก็ สองวัน เว้นไปสองวันอย่างเงี้ยจนเราผายผอมจนต้องอาจารย์นี่ต้องไปหิ้วปีกอะ ลงมาเห็นไหม ด้วยความมุ่งมั่น อ่า ตอนนั้นเราไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ว่า เราเนี่ยอยากอยู่ในพระกาสาวพัสจนตาย แต่ถ้าเราไม่ทำลายกิเลสตัณหาราคะเนี่ยเราจะอยู่ยากมากเพราะเรารู้เนี่ย ว่าการบวชที่อยู่ในภาคกาสาวพัสถ้ากิเลสหรือราคะเนี่ยเราเป็นคนราคะจริต เราอยู่ไม่ได้นานหรอก ถ้าเราไม่ทำความเพียรทำลายมัน มันอาจจะทำลายเราอยู่ไม่ได้ เราก็เลยต้องอดข้าวนมเนี่ยไม่แตะเลยนมกับไข่เนี่ยไม่แตะเลยเพราะมันจะเป็นส่งคล้ายๆส่งเสริมฮอร์โมน อ่ะเห็นไหม เพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนราคะจริต เราก็สู้อย่างหนักทั้งเพ่งอสุภะสารพัด เอาไม่อยู่ จนวันหนึ่งเราหาทางเอาลองดูดิเอาพุทโธกับลมหายใจผสมกันพูดเข้าโธเกิดผล เกิดผล ดูไปดูมาดูลมหายใจเขาว่าสั้นเข้าทีเข้าติดกับลมเลย อ่าเห็นลมมาทุกข์แล้วทีนี้ พอติดกับลมแล้วทุกข์ นะ ทั้งร้อนทั้งหนาวสลับกันโอ้โหนะ นอนก็ไม่หลับเป็นเดือนๆอ่ะ ทุกข์ไม่รู้มันทุกข์อะไรอะนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ไอ้ด้านความรู้น่ะ ก็ดูอ่ะเราก็ศึกษามาพอสมควรตอนอายุจะห้าสิบแล้ว ฮะ ตั้งแต่อายุสิบเก้าอ่ะ ที่คุกคีอยู่กับธรรมะเนี่ย ฮะแต่ไม่ลึกซึ้งไงมันเป็นแค่อ่าเราไปฟังไปรู้มา เราไปคิดเอา เห็นไหม จนวันหนึ่งนี่เมื่อปีห้าแปดเนี่ยอยู่ดีๆเราไม่คิด จากวันที่สิบแปดกุมภา ปีห้าแปดวันที่สิบเก้าอ่ะห่างกันคืนเดียวน่ะ ตื่นมาตอนเช้าอ่ะ เรากลับนั่งเฉยไม่คิดคิดอะไรไม่ได้ อ้าว มันก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดสำหรับเรา ฮะ เราก็เลยไปกราบครูบาอาจารย์ช่วยผมหน่อยผมอยากเป็นเหมือนเดิมไปหาองค์ไหนเราก็ให้ช่วยแก้ไข คือเราไม่คิดไง เมื่อก่อนเราไม่รู้นะระบบความคิดเนี่ย ฮะ จนจนญาติเราเนี่ยอาจารย์เนี่ยอาจารย์เชนเนี่ยกับแม่เราเนี่ยกับญาติเราเนี่ย เอาเราใส่รถเนี่ยไปโรงพยาบาล ตอนบ่ายๆนี่ไปทุกวันตอนนั้น นึกว่าไปเช็คอะไรไปเอ็กซเรย์อย่างเงี้ย ว่าเรานี่ error ฮะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ไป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 เช็คยังไงก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราไม่คิด เห็นไหม อ่าเป็นใหม่ๆเนี่ยโอ้ไปหาหลายอาจารย์เลยหลายสำนักเลย แม้แต่อาจารย์สุเทพนี่ก็ไป ทำไส้ ไปหาก็ไปบอกท่าน อาจารย์ครับช่วยผมหน่อยผมผมกินไม่ได้ผมอยากเป็นสินทรัพย์คนเดิม เห็นไหม อ่า ทั้งที่เราเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ปัญญาเยอะเลยนะแต่ตอนนี้เรากับปัญญาอะไรไม่มีเลย เห็นไหม เราเป็นนักคิดนักวางแผนนะเมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้เราทำไมเฉยๆฮะ ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย ฮะ ไม่ใช่ไม่รู้หรอกรู้อยู่แต่ว่ามันมันเฉยอะรู้ก็เฉยอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าไอ้เรื่องราคะนี่หายไปเลย เห็นไหม เออเนี่ยเนี่ยเราพอใจไอ้ตรงนี้มาก ราคะนี่หายเลย อะ จนไม่มีใครช่วยแก้ไขได้แล้วคิดว่าไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว เราเลย กราบลาอาจารย์ไปอยู่ในป่าอีก คนเดียว เพื่อจะเรียนรู้ไอ้ตัวนี้ยังไงยังไงก็จนมุมแล้ว เห็นไหม แต่สำหรับลมเรากลับดูตลอดเวลา อ่า มันเป็นเรื่องแปลกที่ปกติเราดูลมเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ไปกับความคิดแล้วแต่นี้มันกลับมาดูลมความคิดกลับไม่มี เราก็เลยต้องไปเรียนรู้ ปีหนึ่งสองปีอย่างเงี้ยสามปีอย่างเงี้ยอยู่ในป่านั้น เพื่อจะเรียนรู้อานาปานสติจนรู้เรื่องความคิดระบบสังขารอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้อนุโลมปฏิโลมเยอะมาก ต้องย้อนเลยนะย้อนไปบางทีเราพยายามระลึก ระลึกระลึกไปตอนเด็กเพื่อจะคิดถึงเรื่องเด็กให้มันคิดเรื่องราวขึ้นมาได้งั้นมันก็พูดไม่ได้เพราะมันระลึกไม่ได้ เราระลึกไปถึงตอนเด็กมันก็หยุดอยู่แค่นั้น มันไปต่อไหม <laughs> มันหยุดหมด นะ เราเรียนรู้ไปมาจนรู้แจ่มแจ้งว่าอ่าอ่าเรื่องอานาปานสติเนี่ยมันสามารถหยุดคิดได้ มันก็เลยรู้เหตุแห่งทุกข์อ่าเห็นไหม อ่า อ่า ปีปีที่สี่ปีที่ห้า อ่า ค่อยพอจะมาคุยกับคนได้ อ่า แต่เมื่อก่อนนี้คุยแป๊บเดียวมันก็ไม่มีเสียงเพราะเราไม่พูดกับคนมาหลายมานานนะนะ เห็นไหม และลมเราก็จะแรงสังเกตคลิปเก่าๆที่ไอเจิ้นถ่ายใช่ ลมเราจะฟีดฟีด เห็นไหมคือมันจะเป็นลมที่ดันออกแรงมาก เห็นไหม เราเรียนรู้กับลมเนี่ยลมภายในภายนอกเนี่ยนะ จนรู้ละเอียดมันดูของมันเองเรียนของมันเองนะ อ่า โอ้นี่อัศจรรย์จริงนี่อัศจรรย์ลมหายใจเห็นไหม